สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาตรวจรับร้านนะครับแล้วนั่นก็คือตอนนี้นะครับพวกท่านทุกคนนะครับก็อยู่ที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับโชควิทยาพาณิชย์นะครับที่ตั้งก็คือบ้านหนองชุมแสงนะครับตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ตรวจรับร้านนะครับผมก็จะได้ส่ง คลิปวิดีโอนี้นะครับไปให้กับ ร้าน ที่เป็นเตรียมคือจะมีไลน์นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ เข้ามานะครับสำหรับท่านที่เป็น partner อยู่แล้วก็จะรู้ดีว่าเป็นไลน์ไหนนะครับแต่ว่าท่านไหนที่ กำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานอยู่นะครับก็ มันก็จะมีไลน์เตรียมเปิดร้านถูกดีนะครับให้เราประสานงานนะครับในการทำร้านอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จุดแรกเลยนะครับจะพาทุกคนมาดูนี่เลยครับ ก็จะเป็นจุดนะครับปลั๊กไฟนะครับก็คือจะมี ด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นปลั๊กด้านอันนี้ปลั๊ก แถวนะครับไฟ3แถว อันนี้แถวที่4นะครับ1 2 3 4อันนี้ก็คือเป็นปลั๊กของที่ดูดอากาศนะครับแล้วก็ทั้งหน้าไอ้2ปลั๊กนี้ก็จะเป็น ตัวเขาเรียกว่าสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นพัดลม4ตัวนะครับที่ติดนะครับคือร้านผมเป็นไซส์ M นะทุกคนก็จะมีพัดลมแค่4ตัวนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไว้เสียบตัวเราเตอร์นะครับทุกคนสีนะครับยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่เพราะว่าช่างนะครับเมื่อวานนี้เป็น ในเรื่องในส่วนของตอนนี้เป็นเทศกาลงานบุญนะครับซึ่ง ตามประเพณีบ้านเราเนี่ยก็เป็นบุญกฐินเลยทำให้นะครับช่างสีนะครับอาจจะแห้งหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับที่แรกก็ว่าจะมาเก็บให้วันนี้แหละแต่นี่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เนาะเราก็เลยจำเป็นต้อง ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแต่คือเขานัดพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บสีอะไรต่างเนี้ยเหลือแค่ ตามมุมซอกมุมเล็กๆแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บให้เราเนาะ ผมลืมพูดไปเลยนะครับจุดต่อมานะครับก่อนเข้าร้านก็จะเป็นตรงฝั่งนี้นะครับเป็นในส่วนของ ในเรื่องของตัวตารางนะครับเป็นช่องที่เราตรวจรับสินค้านะครับก็จะมีกล้องอยู่2ฝั่งอยู่ด้านหน้าติดไว้นะอันนี้เวลาที่เขาเอาของมาลงให้เนี่ยก็จะมาตั้งอยู่ในกรอบนี้อันนี้แล็กซีนหมดก่อนนะครับก็เลยเหลือแค่นี้เดี๋ยวจะซื้อมาติดใหม่นะครับทุกคนอันนี้คือมัน คือในเรื่องของความสะอาดเนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับก็คือแบบต้องรีบถ่ายส่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะพามาดูในมุมนี้นะครับมุมนี้ก็จะเป็นในมุมของ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเนาะเขาก็จะมาตั้งตู้ไอติมแล้วก็ตั้งในส่วนของตู้แช่แข็งนะทุกคนก็น่าจะเป็นในส่วนของ อาหารแช่แข็งที่เป็นพวกเนื้อย่างพวกอะไรเงี้ยตอนนี้คือเขายังทดสอบในการทดลองขายในชุมชนอยู่นะครับในส่วนของถ้าเป็นในตลาดในเมืองใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของห้องเย็นอะไรเงี้ยนะครับต่อมานะครับปลั๊กนี้ก็จะเป็นในตู้ของส่วนตู้ไอติมนะครับ ถัดมานะครับอันนี้มันก็จะมีระยะนะครับวัดมาจากผนังกี่เซนกี่เซนเป็นอะไรเงี้ยคือผมจำตัวเลขไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดท่านไหนเข้ามาแล้วก็จะมีในแปลนเขาจะบอกอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณนี้ก็จะเป็นตู้นะครับตู้แช่นะครับ2ตู้ก็จะเป็นตู้ที่1ตู้ที่2อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ปลั๊กตรงนี้นะครับก็สูงประมาณ2เมตรกว่าๆนะครับกว่าจะถึงตรงนี้ห่างมาจากผนังประมาณ4เมตรครึ่งนะครับก็ถ้าวัดมาจากผนังเนาะก็จะมาถึงณจุดนี้อันนี้มันก็แล้วแต่แบบร้านนะทุกคนมันก็แล้วแต่ร้านที่แบบอยู่ในแปลนเราเลยอะว่าคือยังไงเพราะว่า บางพื้นที่บางแปลนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะก็คือเดี๋ยวท่านไหนที่เข้ามาเดี๋ยวเราก็จะทราบเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศตรงนี้นะครับตามที่จริงเขาจะให้มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ไว้อาจจะไว้เสียบตัวพัดลมดูดอากาศนะแต่ว่าคือผมก็ต่อเสียบเป็นปลั๊กอยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าจะได้ง่ายนะครับจะได้สะดวกผมเองนี่แหละนะครับ พัดลมของเราก็มี4ตัวนะครับไซส์ M มี4ตัวหลอดไฟนะครับมีทั้งหมด28 ดวงนะครับ LED 28 ดวงเรียงรายเต็มแถวแบบนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าสีนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกก็คือ ช่างสีอาจจะแห้งหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับก็เหลือแค่นี้เองครับแต่ส่วนใหญ่ก็ทาแล้วนะครับอันนี้ผมพาชมด้านในก่อนภายในก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมด้านนอกอยู่นะครับอันนี้มาดูห้องสต็อกครับทุกคน ก็ประมาณกว้างประมาณ16 เมตรครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะมีพัดลมดูดอากาศ1ตัวนะครับก็มีไฟ1ดวงนะครับผม ห้องสต็อกตรงนี้ก็ยังไม่เก็บสีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเก็บหมดแน่นอนแต่ว่าผมต้องจำเป็นต้องถ่ายส่งงานก่อนนะทุกคนก็คือเขานัดวันที่7คือวันนี้ที่จริงน่ะทางไลน์เตรียมเปิดร้านถูกดีเนี่ยเขานัดผมตั้งแต่วันที่3แล้วแหละนะครับแต่ขอเลื่อนมาเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างก็คือช่างหยุดงานบ้างโน่นนี่มันเป็นปัจจัยที่เราคุมไม่ได้นะทุกคนนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับมาดูอีกในส่วน ตรงนี้เป็นประตูเข้าออกนะครับของทางร้านที่แบบเราอยากเอาไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรยังไงเป็นช่องที่ เราอาจจะเดินมาทำธุระอยู่ด้านหลังเนาะเพราะว่า เราอาจจะมีภารกิจอะไรต่างๆคือแทนที่เราจะปิดหมดก็คือเราเปิดช่องนี้ไว้อันนี้เป็นประตูเดิมนะครับที่เราคงไว้ตอนร้านเดิมนะครับทุกคน มาดูมุมนี้บ้างมุมนี้ก็จะมีในส่วนของพัดลมดูดอากาศเหมือนกันนะทุกคนเหมือนกับฝั่งโน้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเช็คสายไฟเดินสายไฟเผื่อไฟขาดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอะไรต่างๆเดินไฟเพิ่มเติมอะไรต่างๆคือเป็นช่องนี้นะครับ ก็คือมีช่องหนึ่งจุดหนึ่งอยู่ในห้องสต็อกผมลืมบอกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับมี2จุดนะครับผมไว้ ให้ช่างไฟขึ้นไปดูระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ภายในก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความสวยงามก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานไฟลนตูดจริงๆนะทุกคนก็คือ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเลยก็เลยจำเป็นต้องถ่ายส่งแบบนี้ไปก่อนนะครับแต่ก็คือวันที่22พฤศจิกายนนี้นะครับเปิดร้าน คือจะให้แล้วเสร็จจริงๆก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคุณก็คือเขากำหนดส่งวันนี้ก็คือต้องถ่ายก่อนนะครับก็คือ ไม่เกินอีกวัน2วันคือร้านจะสวยสมบูรณ์ สะอาดหมดจดนะครับล้างอย่างดีนะครับอันนี้ก็คือ การยาแนวอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็ต้อง ถ่ายส่งแบบนี้ไปก่อนแต่ทันเปิดร้านในวันที่ 22 พฤศจิกายนแน่นอนพรุ่งนี้วันที่ 8 นะครับผมก็จะไปเรียนรู้ระบบนะครับที่ SC กาฬสินธุ์นะครับผม มาดูด้านนอกกันครับทุกคน เอาลืมบอกไปประตูเหล็กตรงนี้มี2บานติดแล้วอันนี้เป็นประตูเดิมนะครับฝั่งนี้ที่ผมติดเพิ่มก็คือเป็นในส่วนของเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นกระจกนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกก็คือผมก็ให้ประตูม้วนนะครับมาติดอันนี้ทางแบบเขาให้ประตูม้วนมาติดนะครับ มาดูด้านนอกกันครับ ด้านนอกตรงนี้นะครับทุกคนผมก็ออกแบบอันนี้คือไม่ได้อยู่ในแบบถูกดีนะ ไม่ได้อยู่ในแบบถูกดีก็คือผมคิดเองนะครับเป็นสีขาวตัดแดงเพราะว่าถูกดีเขาเป็น สีขาวแดงเนาะแล้วก็ทำนะครับออกแบบเองนะครับ ทีแรกผมว่าจะทาขึ้นประมาณ1เมตรนะครับอันนี้50เซนก็ดูดีแล้วแต่ถ้าเป็น1เมตรก็เครื่องขึ้นมาประมาณนี้กลัวมันแบบเทอะทะเกินไปนะครับก็เลยทาแค่นี้แล้วก็ทาเสาเข้าไปด้วยก็คือมันจะได้ออกแบบกลิ่นอายสไตล์ของความเป็นร้านถูกดีนะครับแล้วก็เลยเอาออกแบบสีแดงสีขาวนะครับแต่เขาบอกว่าสีแดงแพงมากนะทุกคน จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะครับ อ่ะถัดมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะครับด้านเป็นที่นั่งพักนะครับสมมติว่าในช่วงที่เราไม่มีลูกค้า นะครับในช่วงที่ไม่มีลูกค้าเนี่ยเราก็นั่งพักในจุดนี้นะครับไปก่อนนะครับผมนี่ตอนนี้ยังไม่เก็บเพราะว่าเรากำลังเดินสายไฟเพื่อจะใช้จ่ายส่วนตัวไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำอยู่ในร้านนะอันนี้เป็นปลั๊กจุดที่เราใช้ส่วนตัวนะครับทุกคน ก็เลยยังไม่เก็บตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับด้านหลัง ตรงนี้ก็จะมีอันนี้ด้านหลังห้องสต็อกนะครับนี่ด้านหลังห้องสต็อกก็เราคือเราทาเราเก็บสีได้แล้วหมดแล้วอันนี้คือไม่ต้องเก็บเพิ่มนะครับส่วนใหญ่สีภายนอกจะเสร็จหมดแล้วนะก็จะมีแค่ภายในที่เรายังไม่เก็บกันนะครับ ถัดมาด้านตรงนี้ครับผม ก็จะมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับก็อาจจะเห็นถ่ายติดช่างบ้างอะไรบ้างมันด่วนมากอย่างตัวเชอร่าตรงนี้ก็คือเราจะมีการทาอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะเข้ามานะครับ วันนี้ช่างโทรมาเลื่อนนัดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอาจจะมีอาการแฮงก์จากงานบุญนะครับผม นี่ครับเพิ่งทาได้นิดเดียวนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เราก็จะทาสีเทาทับเชอร่าไปนะครับ เพื่อให้มันรับกับขาวแดงผมว่ามันลงตัวนะก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้พาทุกคนนะครับมาตรวจรับร้านด้วยกันนะครับ คลิปนี้หลังจากที่อัพ YouTube แล้วนะครับผมก็จะส่งไปใน LINE ของไลน์เตรียมเปิดร้านถูกดีอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นว่าร้านเราเนี่ยก็คือจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ทันในการเปิดร้านวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับก็ การตรวจรับร้านก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าท่านไหนที่ตรวจรับไปก่อนแล้วเป็นรุ่นพี่ที่เปิดไปก่อนแล้วก็อาจจะรู้ดีว่าทำยังไงนะครับแต่ไอคลิปนี้นะครับก็เพื่อ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเปิดแล้วก็คนที่กำลังทำอยู่นะครับดำเนินการอาจจะยังไม่น่าถึงขั้นตอนที่ตรวจรับร้านแบบนี้หรือว่าอาจจะกำลังรีโนเวทอยู่บางท่านก็เพิ่งสมัครบางท่านก็เพิ่งปฐมนิเทศบางท่านก็เพิ่งเซ็นสัญญาบางท่านก็ เพิ่งไปวางหลักประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่ละขั้นตอนนะครับก็รวมๆแล้วก็บวกลบก็ประมาณ3ไม่เกิน4เดือนนะครับ3เดือนบาง ทุกวันนี้ก็น่าจะ3ถึง4เพราะว่ามันคนสนใจเยอะนะครับครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเป็นความรู้ให้กับ ท่านที่กำลังสนใจร้านถูกดีอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย